You. Merry Christmas. Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house ดวงเดือน Thank you. Love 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 love. ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง รอบดึก รอบดึก รอบมิดไนท์พี่น้อง รอบดึก รอบมิดไนท์ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ ใกล้ปีใหม่ขอให้โชคดีมีชัยสุคนเด้อพี่น้อง โชคดี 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 นับถอยหลังใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วพี่น้อง สวัสดีน้องปอเต้ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ อยู่คนเดียวเดียวโดด ลูกผัวยังไม่มี สวัสดีค่ะ 10 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องข้าตากลมมันเฮ็ดหันนี่อยู่ขอบคุณทุกไลค์ทุก love เด้อพี่น้องโอ้ยดีใจได้10 ล้านดวงใจแล้วข้าตาตอบคอมเมนต์นี่ฮะนั่ง